สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มารับมารับผู้สาวสักหน่อยไปไปร้านกาแฟครับ
อันนี้คือแกล้งหรือว่าตั้งใจหรือว่าอะไรยังไง
ยังครับ ยังครับ
แกล้งหรือว่าอะไรยังไง
แก่งยังครับ
แกล้งยังล่ะ
แก่งยังครับ
บอ
ฮะครับ
บอ
แก่งผู้ใดแก่งยังครับ
เจ้าวันนี้แกล้ง
เจ้า เจ้าแหละแก่ง เจ้าแหละ
เอ้า
เจ้าแหละแก่ง อ่ามาหับมาหับผู้สาวไป กินกาแฟครับวันนี้
เลี้ยงบ่
โอ้เงินใส่บุเมิดครับ จะได้กระใส่บุเมิดดีสิบห้าบาทบุเมิดเสีย
ขอสักหน่อย
ขอสักร้อย
อืม
ให้เลย สองร้อย
เอามา เอามาเลย
เอาไปเลย
เอามาเลย
อ่า สีเลี่ยงสีเลี่ยง
เลี้ยงบ่
เลี่ยงเลี่ยงกาแฟ มันนี่
โอ้กล่องดีแท้
โอ้ยแน่นอนแล้ว
<laughs> สวยจัง
ครับคือ อ่า ผมมีคลิปเลยได้ชอบ
อ๋อเปิดคลิป
ครับ อ่า อ่าสีเลี่ยง ได้ได้งานใหม่แม่นบ่
แมน
เออ
เอาจริงเงียบมาสองวันแล้วตื่นเต้นกับการเริ่มงานใหม่ <laughs> ไม่ได้ทำงานประจำมานานมาก
เห็นบ่
แมน
สู้ๆเด้อ
อืม
เริ่มงานมื้ออื่นวะ
ใช่ค่ะ
โอ้ก็เลยมาเลี้ยงมื้อนี้ละมาเลี้ยงเลี้ยงล่วงหน้าเลี้ยงล่วงหน้า ครับ อ่าอยากกินยังเอ้าแต่ของแพงหลายเลยหมายบ่มีเงิน
มีอะไรบ้าง
นะ ก็ว่าจะพูดไทยเออมันก็พูดอีสานจนได้ พี่น้องก็ไม่รู้เรื่องด้วย
รู้เรื่อง
คือ มาเลี้ยงครับวันนี้มาเลี้ยงกาแฟ
อื ม
ครับ พาผู้สาวสำหน่อยมาเลี้ยงกาแฟ
พาผู้สาวสำน้อยมาเรียนกาแฟ
แม่น
คอยบอกกินกาแฟเด้อ
มากินกาแฟแต่ที่กินอย่าง
กินชา
กินชา ชาบูบ่
<laughs>
โอ้หนาขายแห้งวะ โอ้ย กินข้าวแล้ววะ
กินแล้ว
โอ้เออใช่กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับอะไร
กินกับช้อน
กินกับช้อนกับจาน
ใช่
กับถ้วย
<laughs> ใช่
กินกับ ฝ่ามือด้วย <laughs> กวนเนาะเออ คนเฮาเออเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
เขินนะไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
เป็นหยังดอก เห็นว่า เห็นว่า อืมทำไม
เอออีสานนั่นแหละ
เออ กล้องก็สั่นจังเลยวะ เอ้ย
ไม่เป็นการสั่น ได้
เหรอ
เออ
ได้ใช่ไหม
ได้
คือเห็นว่าอ๋อ
แม่เพิ่งกลับไป
อ่ะ
ใช่ แม่เพิ่งกลับ
พาแม่ไป ไอ้ ซื้ออะไรนะวันนั้น ผ้าไหม
ไปซื้อผ้าไหม
เออ
แม่หาผ้าไหม ใช่ ได้ไปเท่าไหร่ <laughs> เกือบห้าพัน ตอนแรกแค่ไปซื้อแค่ผืนสองผืน
แต่ ใช่ไง
โอ้โห
แม่เกือบเหมาร้านอ่ะ
เกือบเหมาร้าน <laughs>
โอ
เหมือนฝนจะต้ก
เป็นไดงาน ไดงานเนี่ย สู้ๆเด้อ
เออ
อ่า
ดูอยู่ดอก
เออ สู้อยู่ดอก
อยู่
ก็ สิเซาขายของบ่ เป็นบ้าบ่ขายได้อยู่ไหม
บอ บอเศร้า
เออ อ๋อ หมายถึงว่าสิหาเงินให้ได้หลายๆ อยากได้เงินหลายๆ
ใช่
เฮ็ดงานนำขายของนำเฮ็ดคลิปนำ
แมน แมน
จะเอาเงินไว้ไหน
ไว้กับรถกับบ้าน <laughs> หนี้สินเยอะ
เอา
เออ
สู้เขาสู้เขา
เรามีแรงบันดาลใจเป็นหนี้สิน
เออ
มีมีหนี้สินเป็นแรงบันดาลใจ
บ่บ่บ่มีหนี้บ่บ่บ่ขยัน
ใช่
อืม อยากกินหยังอะอยากกินหยังอะสิเลี้ยง เพราะว่าคันได้เข้าได้เฮ็ดงานแล้วมันสิได้พ้อกันยาก มันก็แบบว่านะ
อืม
อ่า แต่ว่าเขาพักเที่ยงอยู่บ่
พัก
พักเที่ยงจักโมง
ยังไม่เริ่มเลยเดี๋ยว <laughs> ยังไม่รู้เลย เรายังไม่รู้ว่าข้างในเขา
อ๋อ
เป็นอะไรยังไงต้องทำงานก่อนใช่ไหม
อยาก อยาก อยากมี feel แบบว่า อยากมี feel แบบว่า อ่า ผู้สาวเลิกงานแล้วก็ไปหาผู้สาวมากินข้าวสินะ
ไปหาที่ทำงาน
แต่บ่ซุมื้อเด้
เดี๋ยวก็สิให้ทำงานก่อนยังไม่รู้
เออ เคยเคยผ่านเนาะเคยผ่านแบบว่าเฮ้ยแม่นมาครับไปกินข้าวเที่ยงอย่างนี้สินะ
เออ ไม่เคยซื้อเองเองตลอด
เฮ้ย เอ้ย แบบว่าเฮ้ย แฟนฉันมารับมากินข้าวเที่ยง
เป็นบ้า
เออ
ไปไปไปคาเฟ่ ร้านกาแฟอ่ะร้านกาแฟ
อ่าไปกินแบบหวานๆไอ้นี่บ่
ใช่ หวานอีกแล้ว
ทั่วนี่
ฮันนี่โทสโทนี่
เออ
โทนี่จะกินโทนี่เหรอ โอ๊ย
โอเครู้เรื่อง ยินดีนำที่ไหนขายขายเพลงใดนี่ไหม
อ๋อนี่คือขายเพลงได้
แมน
ไม่
ขายเพลงได้
อืมยินดีด้วย
เออ สมกับแบบว่าทุ่มเท ว่าแต่ถ่ายคลิปมาเป็น แบบหลายเดือนนึงไหม
หลายเดือนหนึ่งไหม
อืม คือมันต้องมันต้องใช้สมาธิสูงมาก เนี่ย ถ้ามันหลุดโฟกัสไปอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็บ่ได้ไงมันต้องโฟกัสอยู่เรื่องเดียวขั้นขั้นเขาหมวดแต่งเพลงเนาะพี่น้องก็สิถามหาหลายเติบอยู่ว่าบักลามินมันไปไส
ปักเราไม่ได้ไปสาย
เออเอ๊ะบักนี่มันไปไสวะภาษาบ้านนอกบ้านๆเขาจะเรียกกันแบบนี้แหละไม่ต้องตกใจ บักลามินอ่า ลามินอ่าบักมินอ่า
บักมิน เหมือนฝนจะตกนะคะ
ตกทุกวันเลย อย่าลืมเด้อ
ลืมอะไร
แบบไปเฮ็ดงานก็อย่าลืมกันเด้อ ว่าสิว่าเออไปเฮ็ดงานพ้อผู้บ่าวใหม่โอ้ย โอ้ยคักแล้วเนาะ ว่าสิว่าโอ้ยออกไปนั่ง เฮ็ดงานกับผู้บ่าวมาโอ้ย
พูดดักใช่ไหมเนี่ย
สิลืมกันแล้วเนาะเด้เนาะ
ลืมกันแต่เนาะ
เอาสู่เขาสู่เขา
สู่เขาสู่เขา
อืม
โควิดมันแรง
กะ มีอย่างไรมื้อนี้กะมาเลี้ยงครับ มาเลี้ยงคนเขาได้งานใหม่ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ทำงานต่อไปนี้ก็จะ อ่า สิพ้อกันกะโดนๆเทื่อคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าภาระมันก็สิขึ้นมาคืออ่าเข้างานกี่โมงนะแปดโมง
ครึ่ง
ครึ่งเลิกห้าโมงครึ่งกะ นั่นล่ะขับรถขับหยังไปเฮ็ดงานกะระมัดระวังเพราะว่ามันต้องเกิดการเดินทางซุมื้อเนาะ แล้วก็ อย่าลืม อ่า นอนให้เป็นเวลา นะ
จ้า
กินข้าวให้เป็นเวลา
ค่ะ
ตื่นกินข้าวเช้า
จ้า
นอนแต่หัวค่ำ
จ้า
เออเพราะว่ามันมีงานประจำแล้วสภาพร่างกายมันก็ต้องปรับเนาะสิมาแบบว่าไลฟ์สดดึกดึกดื่นๆคือแต่กี้ก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะ อืมตามนั้น
แม่ น
เอาบอกกับพี่น้องแหน่บ่ ช่องรามินเด้นี่ช่องรามิน
เอายังเนาะไม่รู้จะเอายัง
อืมบอกอีหยังก็บอกไปติล่ะ บอกไปติล่ะพี่น้อง
พี่น้อง
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดเด้อ
อย่าหลงอย่าลืมกันเด้อ
อย่าหลงอย่าลืมกันเด้อ
ฮักหน่อยๆเด้อ
ฮักหน่อยๆเด้อ
ฮักกันโดนๆเด้อ
ฮักกันโดนๆเด้อ
เอ
เอฟซี
อ
ไอดามิน
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวแน่
เออเขาท่าแล้วเริ่มเขาท่าแล้วเออ ลืมกันละบ่
เล่นกันแล้วบ่
เออ
อืม
เออ เออศูนย์เก้าเด้อสี่สองเด้อเฮ็ดเส้นคักเด้อ รู้ไหมว่าเนี่ยรถคันเนี้ยที่นั่งเนี่ยเต็มๆเลยนะเนี่ยหกสี่สองเนี่ย โอ้โหไม่ต้องกลับเลยด้วย
ตรงตรงเน้นเน้น
โอ้โห อืม
อืม
กามาสิได้เงินมาเลี้ยงเนื้อย่างบ่ได้เงินต้องหาเงินมาเลี้ยงเนื้อย่างพร้อมสำนะบัดเนี่ย เออ
เออ
บ่มีหยังครับพี่น้องกะ ตามนั่นเดี๋ยว ที่อัปเดตว่า เพิ่นเฮ็ดงานเป็นจั่งใดแหน่ เนาะ เนาะขอถ่ายเด้ เออ บ๊ายบายครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปที่นั่นก็ร้านกาแฟเนาะร้านนั่ง
อะไรโทษนะ
ฮะ
อะไรโทษนะ
โทนี่
มัน
เอามันเลยดียัง
ฮันนี่โทษ
เอาบ่
บอแมน โทนี่ โทนี่คืออะไร โทนี่คือใคร
สุดยอดที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
บ๊ายบายฝากด้วยครับเด้อไปก่อน
สวัสดีค่ะ